ไปพี่น้องบัดนี้เขาเจ้าเอื้อนแล้ว สูเฮ็ดหยังอยู่ว่าซั่นว่า ขนข้าวซอยกันเด้อบัดนี้เด้อ เอาคำใหญ่ๆก่อน พี่น้องรสคนบึงกาฬอีสานพาม่วนมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็สิมากองข้าว เก็บข้าวขึ้นรถ ขึ้นรถอีแต๊กแล้วก็ ไปกองไว้ลานไว้ท่า ปั่นข้าวเนาะ แต่ว่ากินก่อนมื้อนี้ จุเนื้อก่อนค่อยสิลงไปซั้นดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดลาบเนื้อสู่เพิ่นกินเนาะ เจ้าของก็เอามาจุนำ มื้อนี้ลมเย็น ทุ่งไร่ทุ่งนา นั่งอยู่ทุ่งพี่น้อง พู้นล่ะข้าวเพิ่นมัดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าสิไปเก็บบัดนี้ จุจักหน่อยก่อนค่อยสิลงไป มาเด้อมาเด้อ มาเก็บข้าวซอยกันเด้อ บ่ได้อยู่บึงกาฬเด้อพี่น้องอยู่หนองคายเด้อ มื้อนี้มาหนองคาย มาแต่มื้อวานนี่ล่ะวะ บรรยากาศดีเลยพี่น้องทางหน้าก็เป็นสะพานเป็นคลองน้ำ เถียงนาแล้วก็เป็นสะพานคลองน้ำ ปลาหลายหลายเด้อ บ่แม่นนาเจ้าของเด้อพี่น้องนาแม่เฒ่า นี่แหละอยู่ป่าไผ่อั่นหนองไผ่พี่น้อง กินแล้วแล้วก็ทำการทำงานต่อตั่วเนาะ อืม สลัดแซ่บกว่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ รสคนบึงกาฬอีสานพาม่วนคือเก่าเนาะ แล้วแล้วก็สิไปเก็บข้าวคือเก่าล่ะบัดนี้ คำนี่คำคำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ มึนรวยๆอยู่ตับก็ได้ อืม